ไม่เป็นไรได้
อ่ะล่าสุดอ่ะห้า
ไม่ซีเรียส
ค่ะล่าสุดแล้วเหรอล่าสุดแล้วเหรอ
ห้าสี่สามสองล่าสุดเลยไม่อ่ะวันนี้มีโอกาสมาเดินแบบครับผมเป็นไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็มางานสกอร์ค่ะแล้วก็เป็นอะไรที่แบบรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าสกอร์เนี่ยเมื่อก่อนก็จะเป็นรองเท้าที่แบบเพื่อสุขภาพอย่างเดียวแต่ว่าตอนเนี้ยเหมือนเขาก็ทำใหม่แล้วคือทั้ง
อือหือ
สุขภาพด้วยแล้วก็สวยด้วยค่ะสามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันทุกวันเลย
ค่ะ อ่ะอย่างเราได้มีโอกาสได้ใส่แล้วลองรีวิวนิดนึงค่ะว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ สบายจริงๆค่ะสบายจริงๆแล้วก็รู้สึกว่า
อือหือ
อ่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็คือสามารถใส่ได้ทุกวันเลยทำไงดีอยากให้ทุกคนเห็น
เออ
เดี๋ยวเอาจากข้างบนเวทีตอนเดิน
อ๋ออ๋อ โอเคค่ะ
มันเหมาะกับคนที่ชอบแบบไลฟ์สไตล์แบบเดินเที่ยวอะไรอย่างงี้มันช่วย support เท้าอะไรยังไงบ้าง
ก็ สำหรับคนไทยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเวลาแบบไปเดินห้างหรือนู่นนี่นั่นอ่ะเราก็ต้องเดินเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือไปเอาจริงๆไปต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะเต้ยรู้สึกว่ารองเท้าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
อืม
ถ้าเกิดเราเลือกรองเท้าที่ใส่สบายเป็นหลักอะไรเงี้ยมันก็จะดีแล้วถ้าสวยด้วยก็จะดีมาก
อือหือเรียกว่าแฟน
เป็นการเดินแบบที่สบายที่สุดในชีวิต
อุ้ยเป็นการเดินแบบที่ happy มาก
<laughs> ยังไงอ่ะ
เพราะว่าปกติก็คือต้องใส่ส้นสูง
เออ
เราก็ต้องแคร์เรื่องความสูงแต่ว่าวันนี้ก็คือไม่ต้องแคร์อะไรเลยค่ะใส่
อืม
เออ
รองเท้าแตะเดินแบบ
ครับเอาฝากเลยลูก
อือหือ
ค่ะก็ฝากสกอร์ด้วยค่ะสำหรับ รองเท้าที่เพื่อสุขภาพด้วยแล้วก็สวยด้วยค่ะ
ครับล่าสุดหลายคนฮือฮา
ค่ะ
กับเจฟค่ะ
กับร้องข้ามกำแพง
เออเป็นไงบ้าง
ก็ ตั้งใจมากค่ะเพราะว่า เหมือนแบบปกติก็ไม่ค่อยร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเรียนอย่างเต็มอย่าง
เรียนเลย
ลงทุนเลยเหรอ
จริงจังแล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันเนี้ยเสียงยังไม่กลับมาเลยค่ะ
โอ
เรีย้นนานไหมคะพี่เต้ย
ย
เรียกว่าฝึกร้องเพลงไปเรื่อยๆมากกว่าค่ะแล้วก็ไปเรียนกับครูวันหนึ่งใช่ค่ะ
อ๋อแต่คือครั้งแรกก็สากลเลย
ก็ ค่ะ
แต่คนชมเยอะนะคนชมเยอะบอก
<laughs> ดีใจมากค่ะ
เต้ยเห็นกระแสมันหรือยังคะที่แบบคนเข้ามาชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยกับ
เข้าไปดูอยู่บ้างค่ะเราก็ชื่นใจเนาะเพราะว่าแบบก็นานๆทีร้องเพลงทีแล้วก็เขาก็เหมือนแบบชมอะไรเงี้ยเขาบอกนี่เสียงเต้ยเหรอ
อ่า
อา อะฮะแต่
พอรู้ว่า
เสียงเต้ยจริงๆ
อ่า
อ่าประเมินเสียงตัวเองหรือยังคะเต้ยว่าให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ดี
อันนั้นคือไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ค่ะแต่ว่าพยายามเต็มที่สุดทั้งชีวิตที่จะทำได้แล้วค่ะ
แต่หลังกำแพงก็
แต่คือคนก็บอกว่าเจฟเสียอาการไปเลย
เออ
อ่า
เขินเราอย่างเงี้ย <laughs> เขินกันไหมเราเขินเขาบ้างไหม
ก็เขินค่ะเขินค่ะน้องเขาแบบน่ารักแล้วก็เป็นศิลปินท่านหนึ่งที่เก่งมากๆค่ะ
อะ
แต่พี่เต้ยก็ขี้แกล้งมากแบบหยอกเขาสุดฤทธิ์เลยก็รู้ว่าเขา
อือฮึ
ก็เพื่อความบันเทิงก็แบบ คือรายการเวลาดูเขาก็จะแบบมีเตาะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องฝึกไปนิดนึง
ทราบมาก่อนไหมว่าเขาปลื้มเรามากเป็นแฟนคลับเต้ยมานานแล้ว
เอาจริงๆเคยเจอเจฟค่ะตอนนั้นที่แบบเหมือนทำงานด้วยกันต้องไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็นั่งอยู่ตรงข้ามเขาก็นั่งจ้องหน้าแล้วก็ คนนี้คืออะไรทำไม แล้วเขาก็บอกว่า เออผมดูซีรีส์พี่บ่อยมากอะไรเงี้ยแล้วก็เลยอ๋อโอเคโอเค
แต่เขาเป็นแฟนคลับเราแล้วตอนมาปลายเขาก็ไปซื้อเสื้อช้างเรา
ใช่ค่ะ <laughs> แล้วก็
เจ็บไหม
แล้วก็พอแบบนึกว่าเออเออใช่เหมือนจะมีแบบคนหน้าตาทรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คุ้นๆใช่ไหมตอนนี้
คุณหน้าเซ็นทรัลเวิลด์มั้งคะ
โอ
อื้
เขาเซอร์ไพรส์มากแค่ไหนเพราะรู้ว่าเราเป็นคนหลังกำแพงเขารู้เป็นเต้ยที่เขาแอบปลื้มอะไรเงี้ย
ม ก็เซอร์ไพรส์ตามที่เห็นในรายการเลยค่ะใช่ค่ะแต่เต้ยก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะตื่นเต้นเหมือนกัน
พี่เต้ยคะตอนที่เขาชมว่าอุ๊ยสเปคแบบนี้ได้ไหมกับคุณเตฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
อ่า
เต้ยมีเขิน
ใน
เขาไม่ได้
ไหมคะ
รายการ
ชงเต้ยเขาชงเต้
เออ
อ๋อ
เป็นไงคะรู้สึก
โดนแซวเต้ยมีเขินไหม
ก็เขินค่ะเขินค่ะทำตัวไม่ถูกค่ะ
ก็คือแบบคู่จิ้นคู่ใหม่กำเนิดไง
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่
เอาเป็นว่าชื่นชอบผลงานน้องค่ะ
แล้วอย่างตัวเราเนี่ยออกร้องเพลงคนชมเยอะซิงเกิลมาเลยไหม
เอาเลยเหรอ
อะไรมา
เอาสักหน่อยมา
เอาเลย
มีใครอยากทำให้ไหมคะ
เต้ยเอา
เออ
สนใจไหมด้านร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
เออสนใจไหม
ก็ถ้ามีโอกาสค่ะก็อยากลองค่ะ
ถ้ามีใครสนใจคือ
ก็ลองติดต่อมาได้
เออ
<laughs> แต่ว่าต้องฝึกเยอะนิดนึงนะคะ
เออ
<chuckles> ทำไม
ร้องดีเธอร้องดี
ไม่แต่ว่าก่อนหน้านี้คือต้องบอกว่าตั้งแต่เข้าวงการมาแรกๆคือร้องเพลงไม่ได้เลย
อ่า
คือเพี้ยนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยการที่เราอยู่มานานมันก็ได้ฝึกได้อะไรไปเรื่อยๆมันก็
เออ ออกงาน
เออเริ่มร้องไม่เพี้ยนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถ้าสมมติจะชิมลางเป็นนักร้องอยากร้องเป็นแนวไหนดีคะ
โอ้เลยเหรอคะ
เอาเลย
เลย
แดนหรือช้าช้าหรือว่า
ลอง
ไม่น่าแดนซ์ <laughs> เอาจังหวะให้ได้ก่อน น่าจะเป็นช้าๆชิวๆอะไรอย่าง
โอเค
อ่าชิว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 
เงี้ย ช้าๆชิว
ที่เสียงหายเพราะร้องเพลงหรือว่าไม่สบาย
ๆไม่สบายด้วยค่ะแต่ว่าเอาจริงๆอันเนี้ยคือเต้ยรู้สึกโล่งอกมากเพราะว่าก่อนหน้านี้ประมาณ2-3 วันอะคือไม่มีเสียงพูดเลยนะคะอืม
เพราะอะไรนะคือมันฝุ่นไหมต้น
มันเหมือนกับน่าจะฝุ่นมั้งเหมือนหลายๆคนเป็นช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ต้องดูแลตัวเองไหมเพราะว่างานเราก็ยังเนาะยังมีเยอะเหมือนกัน
ก็เดี๋ยวหลังจากเนี่ยค่ะเดี๋ยวคุยกับพี่ๆเสร็จเดี๋ยวจะไปหาหมอค่ะ
อ๋อ
ไอ้
ต้องกดดันเธอนะ
<laughs> ไม่ได้
<laughs>
เอาละเล่นละเล่น
กดดัน
ไม่อ่ะล่าสุดไปออกยูทูบกับอเล็กพูดถึงมุมมองว่าเป็นไงบ้าง
อ่าจริงๆอันนั้นน่าถ่ายตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะแต่ว่าเขาเพิ่งแบบ
อืม ว่าออก
ตัดแล้วเอามาออกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ใช่ก็ดีใจค่ะเขามาชวนก็แบบไป คุยกับเขาอยู่แล้วค่ะ
อือฮึ แฟนๆก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าอุ๊ยมันเป็นมิตรภาพที่ดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเราได้เห็น
อืม
feedback ตรงนี้บ้างไหมครับ
ก็ได้เข้าไปจริงๆเวลาไปทำงานอะไรแต่ก็จะชอบเข้าไปอ่านอยู่เรื่อยๆค่ะก็ดีใจที่คนแบบรู้สึก inspire อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าเต้ยเข้าใจมากๆว่ามันไม่ได้หลายไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ค่ะแต่ว่าของเต้ยกับอเล็กซ์โชคดีที่เหมือนเราทำงานด้วยกันจริงๆแล้วก็เหมือนงานมันเป็นงานที่แบบเพื่อสังคมจริงๆอ่ะก็เลยแบบ
ค่ะ มาก
แล้วเราก็ดีต่อกันมากๆก็เลยไม่ได้มีจังหวะที่แบบจะโกรธหรือจะเกลียดกันอะไรอย่างนั้นไม่มีเลย
อือฮึ แต่ท้ายคลิปก็พูดถึงมุมมองความรักคนก็ไปแชร์กันเยอะอุ๊ยมันจริงนะที่แบบมองวันนี้ดีกว่า
เออมันโดนใจมันอะไรอย่าง
เอาวันนี้ก่อน
เออมองวันนี้ก่อนเงี้ยเนาะไม่ต้องมองไปไกล
เงี้ย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยคือยังไงครับตรงนี้เอง
เป็นไวรัลเลย
เต้ยว่าหลายคนน่าจะประสบปัญหาคล้ายๆกันค่ะด้วยแบบอายุรุ่นราวคราวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเอ๊ะเราจะต้องมีครอบครัวไหม
อือฮึ
แล้วคนอื่นเขามีคู่กันโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องแบบมีลูกหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออยังไม่ต้องคิดอะไรเอาวันนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาวันนี้ให้
อือฮึ อือฮึ
happy ก่อน
อืม
จะมีไม่มีหรืออะไรมันเป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
อย่างจุดอยากให้เองปลดล็อกเรื่องแบบนี้ได้ยังไงครับบางคนแบบเออด้วยความสังคมรอบข้างมันต้องกดดันด้วยอะไร
คือจริงๆอ่ะของเต้ยอ่ะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวหมายถึงว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องต้องแต่งงานมีลูกหรือว่าอะไรนะคะเต้ยแบบรวมๆทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานด้วยเรื่องแบบชีวิตอะไรใดๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ปลดล็อกได้ไงก็น่าจะแบบตอนไปเที่ยวคนเดียวอะค่ะ
เออไม่ได้คิดเนาะ
เออเหมือนแบบมันรีวิวชีวิตตัวเองจริงๆว่าแบบเอ้ยเราต้องการอะไรในชีวิตกันแน่แบบเราอยากทำงานอะไรแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือน reposition ตัวเองใหม่ด้วยค่ะ
เหมือนมันได้อยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เอาจริงๆเต้ยว่าหลายๆคนน่ะที่เหมือนแบบเครียดแล้วหาทางออกไม่ได้อะเพราะว่ามันไม่มี me time เป็นของตัวเองค่ะเหมือนแบบไม่ได้มีเวลาพักเลยทุกคนทำแต่งานอะไรอย่างเงี้ยเออพอมีเวลาพักหน่อยมันก็มีจังหวะสบายๆ
พอเรากลับเข้ามาอยู่ในสังคมเจอเพื่อนมันกดดันเราไหมกับเพื่อนมีครอบครัวแล้วหรือว่าอะไรเงี้ย
คิดได้อะไร ค่ะ อ๋อไม่กดดันเลยค่ะ
ไม่หวั่นมันมีแบบหวั่นไหวบ้างไหมสักแป๊บนึง
ไม่อะค่ะรู้สึกว่าเออแต่ละคนก็มีชีวิตที่ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็อาจจะมีก็ได้
เออ
แล้วอย่างตอนไปเที่ยวคนเดียว
เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อย่างตอนไปเที่ยวคนเดียวเหงาไหมเหงา
ไม่เหงาเลยค่ะ happy มาก
นี่
แล้วเวลาที่มีความสุขมากๆอยากมี moment ที่แบบอยากหันไปยิ้มกับใครสักคนไหมคะตอนไปเที่ยวคนเดียว
แอบไปยิ้มอ่ะ
แอบไปยิ้ม
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มหมายถึงยิ้มแย้มอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยยิ้มแย้มแจ่มใส
ทำไมต้องหันไปมอง
ยิ้มไง
หมายถึงว่าอยากจะแชร์อะไรอย่างเงี้ย
คิดอะไรกัน
moment แบบนั้น
จริงๆตอนไปเที่ยวคนเดียวอ่ะตอนนั้นคือแบบ
ใช้คิดไม่ดีเองใช่ไหม
happy กับตัวเองมากค่ะไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ว่า
เออ
แบบหลังๆก็อาจจะมีบ้างว่าอุ๊ยเอ็นอันนี้เขาก็รักกันนี่ก็รักกันอะไรอย่างเงี้ยก็เออถ้ามีคู่ชีวิตก็คงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะเต้ยอย่างคลิปล่าสุดแฟนๆก็แบบเออดีต่อใจแบบเซ็กซี่อ่อนๆอะไรเงี้ยนานๆ
เซ็กซี่นิดหน่อย
อ่า
จะได้เห็นที
ค่ะไปทะเลไงไปทะเล
เออ
ให้ใส่แขนยาวขายาวก็ไม่ได้ ใช่ค่ะ
แฟน
นิดนึงนิดนึงค่ะ
ๆเห็นแบบแฟนๆคอมเมนต์ไหมคะว่าชอบลุคนี้อีกหนึ่งลุคที่แบบเซ็กซี่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าจริงๆก็แค่ใส่ชุดว่ายน้ำค่ะแต่ก็ยังเขินๆอยู่ดีก็ยังมีแบบเสื้อแขนยาวอะไรอย่างงี้อยู่ดีค่ะ จริงๆก็มีแบบรูปที่ไม่มีแต่ก็ไม่ได้เอามาลงค่ะเขินอืม
ยังเขินอยู่
ยังเขินอยู่ค่ะ
ก็คือยังมี limit ให้แค่นั้นพอ
เอาประมาณนี้ไปก่อนค่ะ
เห็นปะ
โอเค
ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวต้อง
ะ
ขอบคุณ
insert นะก็จะ
เราส่งไปตรวจ
อ๋อนี่ไง
ไม่โป๊ะหนึ่งสองนี่หลังเท้าด้วยเลยนี่นี่นี่
เออ
โอ้โหสบายเกิน
ได้ออกกล้องนี้หน่อยค่ะ
ต้องลองมา
โอเคกล้องนี้นะคะ1
อืม
2 3ค่ะ1 2 3ค่ะ mini heart นิดนึงค่ะ 1 2 3ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะคุณฝั่งนี้เสร็จแล้วฝั่งนี้
ค่ะเต้ยฝั่งนี้ค่ะ
แฟนมัน
ต่อนะ
แล้วอะถ้าไม่ส่งมาให้ก็น่าเกลียดอะอ่ะบอก
ค่ะ เต้ยกล้องนี้นะคะเต้ยค่ะ
บอกให้เลยถ้าไม่ส่งมาให้ก็น่าเกลียด
เต้ยบอกว่าอายแต่ไม่ได้เป็นโควิด
อ่ะคุณกล้องนี้นะ
ไม่ได้เป็นโควิดนะตรวจแล้วตรวจทุกวันเลย
อ่ะคุณกล้องนี้นะเดี๋ยว
เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ได้วิดีโอกล้องนี้นะ
เต้ยอีกทีนะคะหนึ่งสอง
เต้ยเขาหนึ่งรูปนะ ขอบคุณจ้ะ
แนวนอนค่ะหนึ่งสองสามเดี๋ยวเต้ยขยับมาฝั่งนี้นิดนึงโอเคหนึ่งสอง โอเค
บ๊ายบายกี่โมงลงเท้านะเข้าแล้วนะ
ค่ะ
โอเค เต้ย
เงา
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
ตกเงาอ่ะหน้าดำโตและขย่งเก่งมาก
แต่ว่าน้อง
โยคะนิดนึงโยคะนิดนึง
โยคะอยู่ค่ะค่ะ ไปซ้ายออกไปเลย
insert เฉยๆไม่เขาให้หนูออกจากไมค์เฉยแล้วก็ insert
อ๋อออกจากไมค์โอเคค่ะ
ใช่ไหมใช่
แบบนี้แบบนี้ แม่เรา
ค่ะ
ก็พี่ไป